เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาเงินในขณะที่เราหลับอยู่เนี่ยเงินก็ยังไหลเข้ากระเป๋าเราอยู่ ซึ่งทำได้จริงแบบชาวบ้านเนี่ยเอาไหมครับ เป็นสูตรโกงอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบ เราจะใช้วิธีการสะสมจากเล็กๆน้อยๆจนมันเป็นปริมาณที่มากๆ แล้วเวลามันจ่ายเงินให้กับเราเนี่ยมารวมๆกันทุกก้อนแล้วเนี่ยมันจะเป็นก้อนที่ค่อนข้างใหญ่มากเผลอใหญ่กว่าเงินเดือนเราที่ได้รับอีกนะครับ แจกให้ฟรีแบบนี้เอาไหมครับใครเอาพิมพ์เอาหน่อยเพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาในวันนี้ปั๊บเนี่ยผมจะพูด ชี้ช่องทางให้คุณก่อน คุณจะเห็นภาพรวมว่าคุณต้องเดินไปทางไหนแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยนะครับผมจะมาเจาะลึกให้ทีละอันทีละอันทีละอันจนกว่าคุณจะเข้าใจมันและคุณก็หาเงินได้ โอเคไหมครับตอนนี้คุณเห็นช่องทางก่อนบางคนแค่เห็นช่องทางคุณก็ทำเงินได้แล้วอะนะบางคนแบบอาจจะแบบตื้อๆตันๆอยู่พอเจอหัวข้อนี้เข้าไปแล้วคุณมาฟังตรงนี้แล้วคุณเกิดไอเดียปิ๊งปังขึ้นมาเนี่ยคุณหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแบบเนี้ยเอาไหมครับถ้าเอาคอมเมนต์เอาหน่อยเดี๋ยวจัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ไม่มีการเก็บเงินคุณแน่นอนนะครับโอเคไหมอ่ะผมจะเริ่มแบบนี้ วิธีการหาเงินในขณะที่เราหลับอยู่เนี่ยซึ่งถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์และปล่อยเช่าถูกไหมเราจะตื่นเราจะหลับเราก็ยังได้เงินจากค่าเช่าซึ่งมันใช้วิธีการนี้ไม่ได้เพราะมันใช้ทุนเยอะมากเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะแต่ว่าเราสามารถใช้ออนไลน์แทนได้ซึ่งผมจะบอกคุณผู้ชมประมาณ5ข้อแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปใช้งานตามที่คุณแบบจะปรับใช้ได้เลยโอเคนะ ข้อที่1ก็คือการเป็นนายหน้า TikTok ครับเดี๋ยวใจเย็น หลายคนบอกโอ้โหอาจารย์แทบจะปิดคลิปวิดีโออาจารย์บอกทำไมเนี่ยนายหน้า TikTok ใครก็รู้นะฮะ ใจเย็นไม่ได้มีแค่นั้นนะครับการเป็นนายหน้า TikTok นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะผลิตคลิปวิดีโอ1คลิปขึ้นมาถูกไหม แล้วเราก็ปักตะกร้านะครับแล้วคนก็เข้ามาดูสั่งซื้อสินค้าปั๊บเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่านายหน้านั่นเองนะครับเมื่อคลิปแรกเนี่ยทำไปอาจจะเกิดประสิทธิภาพที่น้อยมากอาจจะได้หรือไม่ได้เลยก็เป็นได้แต่ถ้า10คลิปเนี่ยนะครับเราจะเริ่มได้บ้าง50คลิปเราจะเริ่มได้เยอะขึ้น100คลิปเราจะเริ่มได้แบบเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับซึ่งการทำวิดีโอนายหน้าสั้นๆแบบนี้นะครับผม เราจะเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ก็คือเราจะเอาไปลงใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วย นะครับใช้เป็นวิธีการ stack ในลักษณะแบบนี้เมื่อมีคนสนใจก็เราทำคลิปเดียวแล้วนี่เราแค่เสียเวลาไปลงเพิ่มอีกสัก2แพลตฟอร์มนะฮะมันก็สามารถที่จะหาเงินได้เช่นกันนั่นเองนะครับเราจะค่อยๆสะสมเงินจากก้อนเล็กๆมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามการสร้างของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อที่2ก็คือการลงวิดีโอ ด้านในแอปพลิเคชันของ Shopee ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ซื้อของในแพลตฟอร์มของ e-commerce อย่าง Shopee แล้วเนี่ยแต่ว่าคุณอาจจะสั่งซื้อผ่านทาง TikTok เยอะขึ้นนะครับลองกลับมาดูใหม่ใน Shopee มันก็มีบริการทำวิดีโอเหมือนกันนะครับซึ่งผมเคยลองทำในช่วงแรกนะไม่ได้ตั้งใจทำหรอกเราก็หาเงินจาก TikTok เหมือนเดิมนั่นแหละเราต้องการทดสอบอัลกอริทึมผมก็ทำนายหน้าใน TikTok นะครับแต่เพียงแค่ว่าเอาวิดีโอจาก TikTok อะมาโพสต์ลงใน Shopee เหมือนกันรอบแรกทำเนี่ยมันไม่ค่อยได้อะไรยอดวิวโคตรน้อยเลยนะครับแต่พอเราทำแบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเนี่ยเหมือนระบบ AI มันจับได้ว่าเฮ้ยแสดงว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันจะมาหาเงินใน Shopee แบบจริงจังนี่หว่ามันเสิร์ฟคอนเทนต์รัวๆเลยมันเข้ามาโพสต์แบบเต็มๆเลยเนี่ยมันเริ่มเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับจากที่ไม่เคยได้อะไรเลยบางคลิปเนี่ยมันมีการดันขึ้นมาปุ้งนะครับผมยอดวิวเนี่ยได้ไปก็ ประมาณหนึ่งแต่ว่ายอดเงินที่เข้ามาเนี่ยบางคลิปได้700-800 บาทเลยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นเงินที่เยอะอยู่นะและมันก็ยังคงพุ่งไปเรื่อยๆด้วยนี่คือความเจ๋งนะของการเอาวิดีโอที่มันก็ไม่ได้ทำเพิ่มมาทำจาก TikTok อยู่แล้วเนี่ยเพียงแค่มาโพสต์ลงใน Shopee ด้วยนะฮะเจอจรัสได้เงินอีกนะครับแทนที่แบบจะได้แค่ TikTok ตรงเดียวแต่มาได้ตรงนี้อีกด้วย นะครับนี่คือข้อที่2นะครับต่อมาข้อที่3ก็คือการทำ referral นะครับ referral หรือว่าการแนะนำเพื่อนให้มาใช้พวกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆพวกมิจฉาชีพหรือว่าพวกเว็บพนันนะมันชอบใช้วิธีการนี้กันซึ่งเราจะไม่ทำเว็บพนันเพราะว่ามันแย่มากๆนะครับมันเสี่ยงแล้วมันก็ผิดกฎหมายด้วยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ที่พูดถึงในวิดีโอนี้ก็คือการใช้วิธีการแนะนำเพื่อนจาก Bitkub นะครับ Bitkub ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการเทรดพวก Bitcoin นะฮะซึ่งได้รับการรับรองจากกลต.เนาะมันก็ถูกกฎหมายครับเราเข้าไปด้านในนั้นปั๊บมันจะมีฟังก์ชันเรื่องของการแนะนำเพื่อนให้เราทำการเข้าไปด้านในแล้วทำการคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยถามว่าเอาอาจารย์แล้วฉันจะแนะนำใครอ่ะ รอบตัวเพื่อนฉันที่คบกันอยู่เนี่ยมียังไม่ถึง 10-20 คนเลยจะแนะนำใครได้นะครับ ใช้วิธีการนี้ครับก็คือให้คุณทำการแบบเข้าไป ทำการ แนะนำสอนวิธีการเล่น Bitcoin เบื้องต้นอัดคลิปวิดีโอแนะนำนะครับคุณศึกษาเจาะลึกเข้าไปเกี่ยวกับ Bitcoin เครื่องมือพื้นฐานทำยังไงอะไรยังไงวิธีการเทรดทำไงอะไรไงคุณก็สอนนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บคุณแปะลิงก์แนะนำเลยนะครับเมื่อคุณได้เงินจากการแนะนำไม่พอนะครับวิดีโอเนี่ยนะครับผมที่คุณทำลงไปเนี่ยมันก็ได้เงินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการแนะนำเพื่อนด้วยวิธีการใช้ความรู้และการแนะนำในลักษณะการที่ให้เขาไปก่อนแบบนี้นะครับเขาก็จะมากดนะครับจากลิงก์ที่เราปักไว้นะครับเราก็จะได้เงินเหมือนกันซึ่งผมก็อันนี้ผมไม่ค่อยชอบทำนะผมพูดตรงๆเลยนะครับแต่ถามว่ามีคนทำไหมพนักงานผมทำอยู่แล้วเขาได้เงินด้วยนะเดือนเดือนนึงเนี่ยได้เงินเกือบจะเทียบเท่ากับเงินเดือนที่เขาได้จากผมเลยนะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยชอบเล่นบิตคอยอยู่แล้ว แต่ว่าเขาเองก็อยากจะมีรายได้เสริมด้วยเนาะก็คือทำงานของผมด้วยเล่นบิตคอยไปด้วยนะครับเขาก็สามารถทำได้จริงนะแต่อันนี้คือผมไม่ได้ทำคุณจะสังเกตว่าผมไม่เคยแปะลิงก์เชิญชวนพวกคุณเลยนะถูกไหมเพราะว่าผมบอกแล้วผมจะทำช่องนี้ให้เป็นช่องที่ผมให้เงินให้ความรู้คุณฟรีๆจะบอกให้เงินฟรีๆไม่ใช่ให้ความรู้คุณแบบฟรีๆนะครับผมก็เลยไม่ทำในรูปแบบนั้น แต่คุณสามารถทำได้ มันไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้มีใครห้าม เราให้ความรู้และเราก็แนะนำให้เขากดลิงก์ไปสมัครใน Bitkub เนี่ยนะครับผม Bitkub ถูกกฎหมายนะของกลต.รับรองนะครับผมนะฮะ เราจะได้เงินอีกช่องทางนึงนั่นเองนะครับ ต่อมา วิธีการที่ 4 ก็คือการ ใช้ระบบ EA ในการเทรดทองคำก็ได้นะครับ หรือใช้คุณเคยเห็นไหมที่เขาใช้โปรแกรม MT5 อ่ะในการเทรดมันก็จะมีให้ตัวเลือกเทรดเยอะนะ แต่ในที่นี้คือผมแนะนำเป็นทองคำนะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยลงไปเช่นกันนะครับ ก็ลงไป ราวๆประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เหรียญก็คือประมาณ ตอนแรกเราลงไป1,000 เหรียญประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่ารอบนี้ลงไปเป็น 2,000 แล้วก็คือเป็น 60,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มันจะใช้เป็นระบบ AI ในการเทรด แล้วเขาจะมีการประมวลผลนะครับ ว่าต้องใช้กระบวนการทฤษฎีอะไรบ้างมารองรับ แล้วก็ทำการเทรด แล้วมันก็จะแบบค่อยๆขึ้นมา เดือนนึงเนี่ยมันจะได้ประมาณสักได้มาประมาณเกือบๆ200 กว่าเหรียญเหมือนกัน ก็ได้หลายพันบาทอยู่นะครับ จากการลงทุนไปรูปแบบนั้น ซึ่งมันเป็นอะไรตอบแทนที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ผมเองก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ อันนี้เดี๋ยวจะมาขยายผลให้สำหรับในการเทรดตรงนี้ แนะนำว่ามันสามารถทำได้แต่ต้องมีความรู้จริง ๆ อันเนี้ยไม่ใช่ไปมั่วซั่วๆโหลดแล้วก็ลงเงินนะครับคุณผู้ชมหายนะได้นะ แต่อันเนี้ยต้องมีความรู้จริงๆนะเพราะว่าในขณะที่เราหลับหรือเราตื่นเนี่ย AI มันจะเทรดให้ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วคุณไปมั่วๆเนี่ยครับอาจจะเสียหรือว่าอาจจะแบบ ขาดทุนได้นะเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะเดี๋ยวอันนี้ผมมาขยายผลให้ทีหลัง แต่คุณให้นึกออกไว้ว่ามันมีระบบนี้อยู่ที่ช่วยให้คุณหาเงิน แต่ก็ยังไม่แนะนำแบบเต็มตัวนะ อันนี้ต้องไปเจาะลึกความรู้นะครับ แต่อันนี้มาบอกไว้ว่ามันมีกระบวนการแบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยนะครับโอเคไหม และสุดท้ายก็คือข้อที่ 5 การรับรายได้จาก AdSense ของ YouTube นะครับ ถ้าคุณทำกระบวนการตั้งแต่ 1 ไปเนี่ยก็คือจากการทำคลิปสั้นถูกไหมคุณลงใน YouTube ด้วยใน TikTok ในFacebook ด้วยเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้ค่านายหน้าแล้วเนี่ยเรายังได้ค่าโฆษณาจาก AdSense ด้วยนะครับ ไม่พอนะครับ คุณทำคลิปวิดีโอสำหรับการสอน Bitkub และคุณก็แปะลิงก์แนะนำคุณได้เงินจากการแนะนำและคุณก็ยังได้เงินจาก AdSense ด้วย นี่คือข้อดีนะครับ แต่ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าปัจจุบันนี้เนี่ยรายได้จาก YouTube ของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันค่อนข้างน้อยมากๆ ถ้าเทียบจากเมื่อก่อน แต่มันก็ยังพอได้จ่ายค่าไฟได้จ่ายค่าน้ำนะครับผมนะได้จ่ายค่า เช่าที่นะครับเดือนนึงก็ยังโอเคนะครับยังพอได้จ่ายโน่นนี่นั่นบ้างแต่ด้วยความที่ตอนนี้นะครับผมทาง YouTube เนี่ยมีเงื่อนไขในการรับรายได้ที่ค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เลยต้องทำใจอย่างเดียวนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมแต่ว่าก็ยังได้เงินนะพอรวมๆแล้วเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคในรูปแบบไหนบ้างนะครับว่าเราจะปรับใช้ยังไงในแต่ละส่วนที่ผมแนะนำนะครับแต่ของผมเนี่ยรวมๆแล้วในก้อนที่ทำมาทั้งหมดที่บอกมาสักครู่นี้ก็ได้แสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับต่อเดือนนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอันไหนนะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาขยายผลให้อันนี้เป็นการบอกให้คุณได้ทราบว่าบนโลกใบนี้ก็มีวิธีการหาเงินในรูปแบบนี้ด้วยและขณะที่คุณหลับนะครับวิดีโอทุกอย่างเหล่านี้มันจะทำงานให้คุณและมันจะทำเงินให้คุณนั่นเองในขณะที่คุณหลับนะครับโอเคนะครับผมถ้าชอบข้อมูลแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ